สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้เซียงใจผู้ไทพาเลาะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องผม จวดจัดไปพี่น้องครับ กับฮาราจุกุ สุวินทวงศ์ครับ มาเที่ยวญี่ปุ่นครับ นี่พี่น้องครับ บรรยากาศคืออยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ นี่คือฮาราจูกุ ประเทศไทย สุวินทวงศ์ครับ จัดไปพี่น้องผม นี่ บ่ได้ไปหานั่งเครื่องบินไกลพี่น้องผม นี่จะเป็นชุมชนจำลองครับ พระใหญ่ไดบุตสุ พระใหญ่ไดบุตสุพี่น้องผม นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องผม ครับ บรรยากาศ บรรยากาศคืออยู่ญี่ปุ่นเลยครับ จวดจัดไปพี่น้องผม นี่ครับ คือสถานที่ที่เขาตกแต่งนี่ก็คือจำลองมาจากญี่ปุ่นพี่น้องผม เข้ามานี่ก็คือมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวชมนะฮะ ทางเข้าไปในหมู่บ้านทางพุ้นครับ นี่จะมีคนเขามาแต่งชุดกิโมโนถ่ายรูป โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องผม ครับ พี่น้องผม นี่คือชุมชนของญี่ปุ่นครับ ซึ่งจะมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นเลยพี่น้องผม จวดจัดไปครับ นี่ครับ จะเป็นชนบท เลียนแบบนะฮะ เลียนแบบได้คือขนาดพี่น้องผม ครับ สวยงามพี่น้อง คือกับญี่ปุ่นเลยครับ นี่ครับ ซึ่งมีความเป็นญี่ปุ่นเลยพี่น้อง นี่จะเป็นลานปลาคาร์ฟครับ หนองน้ำ หนองปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟตัวยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ มีแต่ปลาคาร์ฟ นี่จะเป็นโซนร้านค้าพี่น้องผม นี่จะเป็นหนองปลาคาร์ฟพี่น้องครับ โอ้
20 ไหมแม่
ปลาคาร์ฟตัวยังสวยงามเลยพี่น้องผม โอ้ เบิ่ง โอ้ หลายขนาดเลยครับ มีปลานิลอยู่ตัวหนึ่ง สองตัวสามตัวปลานิล นอกนั้นปลาคาร์ฟทั้งหมดเลย นี่คือบริเวณนะฮะ ร้านค้าร้านขายพี่น้องครับ นี่จะเป็นสะพาน จะมีร้านค้าร้านขาย ทรงออกสไตล์ญี่ปุ่นครับ มันตกแต่งได้คล้ายกับของญี่ปุ่นเลยพี่น้องเอ้ย จวดจัดไปพี่น้องครับ สวยงาม บ่ต้องไปเที่ยวไกลฮอดญี่ปุ่นครับ นี่ก็ได้กลิ่นอายญี่ปุ่นแล้วพี่น้อง ญี่ปุ่นเมืองไทยครับ อยู่ถนนสุวินทวงศ์นะฮะ ฮาราจูกุ ประเทศไทย สุวินทวงศ์ครับ มาให้อาหารปลาคาร์ฟพี่น้องผม อาหารปลาคาร์ฟครับ จวดพี่น้อง ตัวยังใหญ่เลย กำลังสวยงามเลยพี่น้องผม ปลาคาร์ฟไซส์ใหญ่ๆ สวย ไซส์กำลังพอดีครับ โอ้ สีสันสวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย เอา กิน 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 ปลาคาร์ฟ แบ่งกันกินเด้อสู นะ จวดพี่น้องผม เรียบร้อยครับ ชมภาพบรรยากาศต่อพี่น้องครับ ส่วนนี้เพิ่นก็จัดเป็นลานคริสต์มาสครับ ที่ผ่านมาพี่น้องผม นี่ก็ผ่านคริสต์มาสไปแล้ว ฮาราจูกุไทยแลนด์ นี่พี่น้องครับ นี่ก็คือรถลากครับ รถลากแบบโบราณของญี่ปุ่นพี่น้องผม คลาสสิกพี่น้องเอ้ย สวยงาม มีอยู่คันเดียวนี่แหละครับ คลาสสิกขนาด นี่คือบริเวณนะฮะ บริเวณโดยรอบของฮาราจูกุนะฮะ ถ้าผู้ใดอยากเช่าชุดก็เช่าหม่องนี้พี่น้องผม เป็นร้านเช่าชุดครับ โซนนี้จะเป็นโซนเช่าชุดให้เป็นแบบญี่ปุ่นพี่น้องผม นี่ฮะ เข้ามาแล้วใส่ชุด ใส่ชุดถ่ายรูป ทางพี้จะเป็นกางเกงช้างครับ นี่จะเป็นของไทยพี่น้องเอ้ย โซนทางพี้นี่จะเป็นแบบกลิ่นไอญี่ปุ่น โซนทางนี้ก็ได้ จะเป็นแบบชุมชนโบราณของญี่ปุ่นนะฮะ ตามซอกตามซอย มาสัมผัสกลิ่นไอของญี่ปุ่นนะฮะ โดยที่เฮาบ่ต้องบินไป นี่ก็คือชุมชนนะฮะ นี่โซนทางพี้ก็จะเป็นด้านหลังพี่น้องผม นี่ฮะ ดอกซากุรงซากุระ เฮามานี่ก็คือสัมผัสกลิ่นไอญี่ปุ่นแบบจางๆ เลยพี่น้องเอ้ย รูปหิมงหิมะฮะ เป็นรูปชุมชนทางพุ้นครับ ทางพี้จะเป็นร้านคงร้านค้าพี่น้องครับ ร้านค้า ร้านไทยแน่ โซนนี้จะเป็นขายกางเกงช้างครับ แต่ทางพุ้นแต่จัดร้านโดยทรงญี่ปุ่นครับ จวดจัดไป ร้านค้าขายเสื้อผ้าครับ ตัวละ 100 พี่น้องผม ของเล่นนะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง
ราคาแค่ 10 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นสมัยอิคคิวซังพี่น้องเอ้ย เห็นเขาอยู่ในอิคคิวซังแล้วตุ๊กตาตัวนี้ โอ้โห จวดจัดไปพี่น้องผม นี่ครับ มีหลายสีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ญี่ปุ่นก็ยังมีงานวัดพี่น้องเอ้ย ขนมยุคเก่า สมัยยุค 90 พี่น้องเอ้ย มีฮอดงานวัด จวดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด มียิงปืน ยิงปาเป้า ยิงปืน นี่ โซนนี้จะเป็นโซนด้านหลังพี่น้องผม จะมีตุ๊กตาแมวนำโชคครับ กลิ่นไอญี่ปุ่นเลยครับ นี่ครับ บริเวณด้านหลังพี่น้องผม จวดจัดไปครับ นี่ฮะ ก็จะมีคนมาใส่ชุดกิโมโนถ่ายรูปครับ ก็จะมีให้เช่าพี่น้องผม เช่าชุดมาถ่ายรูป เข้ากับบรรยากาศ ครับผม โซนทางนี้จะเป็นโซนให้ขี่รถครับ จุดขายตั๋ว จำหน่ายตั๋ว จะเป็นขี่รถแบบนี้นะพี่น้อง ก็ไป พามาชมภาพบรรยากาศด้านหลังพี่น้องผม ภูเขาไฟฟูจิพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนนี่ฮะ ภูเขาไฟฟูจิ อันนี้จะเป็นก็อดซิลลาพี่น้องผม นี่คือบริเวณด้านหน้าครับ จุดจำหน่ายสินค้า นี่จะเป็นโดมนะฮะ จำหน่ายสินค้า ขายเครื่องดงเครื่องดื่มพี่น้องผม ครับ สุดท้ายนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม พี่น้องผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอสวัสดีครับผม